สวัสดีครับพบกับ channel ของสุดเดชนะฮะวันนี้เนื่องจากที่คลิปที่แล้วนะฮะที่เรามีการทำ challenge กันนะฮะก็คือมีการประกวดโซโล่กีตาร์นะฮะก็มี น้องเข้ามาร่วมนะครับประมาณ4คนนะฮะก็ มอบรางวัลให้ทุกคนเลยนะจะได้ไม่เสียใจ <laughs> ในแต่ละคนนะฮะตอนรอบที่แล้วก็คนบอกว่ามันอาจจะยากไปนิดนึงนะไม่มีเวลาในการมาแกะเพลงหรืออะไรประมาณนั้นเป็นท่อนโซโล่ที่ผมเล่นซะด้วยประมาณนั้น <laughs> มันก็เลยวันนี้ ที่นัดกันไว้ฮะ คิวต่อไปก็จะเป็นตัว Yamaha UR33 นะฮะ Yamaha UR33 ที่บอกไว้นะฮะว่าตัวนี้ก็เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้เล่นกันนะฮะตัวนี้มี เป็น Type C แล้วนะฮะแล้วก็สามารถมีไฟ Phantom Power อะไรเรียบร้อยนะฮะมีช่องต่อ XLR ได้2ช่องนะฮะแล้วก็มีช่อง Instrument ด้วยนะฮะแยกออกมานะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้มันไม่มี driver ของตัวเองนะใช้ driver ของคนอื่นนะฮะมันก็จะแยก track ไม่ได้แต่ว่าเอาไปใช้งานไลฟ์สดอะไรดีมากนะเนื่องจากตัวมีเอฟเฟกให้ด้วยนะเอฟเฟกเป็น Echo หรืออะไรประมาณนั้นนะ Echo Delay สามารถเปิดใช้งานได้เลยเปิดร่วมกับอะไรก็ได้นะเป็นเอฟเฟกของเขาเองในตัวเลย นะฮะร่วมกับ ไมค์ AT900 นี่หน้าตาเหมือน Audio Technica <laughs> เหมือนมากนะชุดนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มันก็จะมี ขาไมค์ นี่ในกล่อง มีอะไรบ้างโอ้กล่องมองไม่เห็นนี่หว่ามันมีขาไมค์แล้วก็มี pop filter ให้ด้วยนะครับ pop filter ตัวกันน้ำลายนั่นเองนี่ทั้งกล่องทั้งชุดเลยยังอยู่ครบเพราะว่าผมซื้อมาแค่รีวิวเท่านั้นนะฮะก็คือ เช่นเคยฮะเดี๋ยวจะมอบให้น้องๆกันไปนะแต่ต้องมี challenge กันนิดนึงรอบนี้เนื่องจากผมว่ามีหลายๆคนที่ อยากทำงานเพลงอยากอัดเพลงแต่ว่าเราไม่ได้ไปเน้นว่าเป็นสายเล่นกีตาร์หรืออะไรแล้วแต่อย่างนี้ก็เลย ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นนางทางพอดแคสต์หรือว่า ร้องเพลงหรือประมาณนั้นนะผมก็เลย ไม่จำกัดดีกว่าไม่จำกัดใครอยากแสดงความสามารถอะไรก็ส่งมาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปด้วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อ ให้เปิดกว้างให้มากที่สุดแล้วก็แล้วกันนะสำหรับ น้องๆที่ยังไม่มีอุปกรณ์ใช้งานเจ้าตัวนี้ลองไปอัดแล้วก็ลองใช้งานไปแล้วกันนะสำหรับ Yamaha UR33 แต่ไม่ใช่ Yamaha แท้นะฮะมันเป็นงานจีนนะฮะแต่นี้น้องท่านหนึ่งขอให้พี่ครับช่วยรีวิวให้หน่อยผมก็เลยสั่งมานั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกนะพอสั่งมาเสร็จปั๊บก็ถ้าจะไปขายให้น้องๆก็หรือจะมอบให้น้องๆบางคน ก็จะเสียเปรียบกันเอาแสดงความสามารถกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะใครที่มีความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะฮะจะ ร้องเพลงนะฮะหรือเล่นกีตาร์หรือ อะไรก็ได้นะฮะส่งคลิปเข้ามานะฮะใครที่แบบ เข้าตาแล้วกัน <laughs> วันนี้มีรางวัลเดียวนะรางวัลเดียวคือตัวนี้เลยนะ Yamaha UR33 พร้อมกล่องปุ๊บเซตอะไรครบหมดนะฮะเสียบคอมพิวเตอร์ใช้ได้เลยตัวนี้เป็น Plug and Play เหมือนกันนะฮะมีไมโครโฟนให้ด้วย มีขาไมค์ให้ด้วยมี pop filter ให้ด้วยมีสายให้ด้วยครบเลยทั้งชุดของมันนะฮะก็ ลองส่งเข้ามานะฮะ ถ้าเน้นบอกว่าอยากจะร้องเพลงก็ได้นะฮะหรือใครเล่นกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะผมขอให้มีการร้องเพลงดีกว่าเนาะ ให้มันร้องเพลง แล้วก็มีเล่นกีตาร์ไปด้วยหรืออะไรนะแสดงความสามารถมาจะเป็นเพลง cover หรือเป็นเพลงของตัวเองก็ได้แบบนี้เลยดีกว่านะเปิดกว้างให้ที่สุดนะแล้วก็ จะอัดในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะจะอัดเสียงโดยใช้โทรศัพท์มือถืออัด ตรงๆร้องเพลงดิบๆเลยก็ได้นะไม่มีปัญหาใครไม่มีเครื่องดนตรีเล่นเครื่องดนตรีไม่เป็นก็ร้องเพลงมาสดๆก็ได้นะฮะนี่ผมก็จะ มอบเจ้านี้ให้ถ้าเกิดว่าใครที่มีความสามารถถูกใจก็แล้วกันเนาะ <laughs> แต่ว่าก็จริงๆแล้วอยากจะมีอื่นๆให้เพิ่มแต่ว่ารอบนี้มันเหลือตัวนี้ตัวเดียวนะเหลือตัวนี้ตัวเดียวก็ถือว่าเป็นหนึ่งรางวัลก็แล้วกันนะฮะลองส่งเข้ามาดูแล้วกันนะฮะร่วมสนุกกันเยอะๆนะฮะจะมีโอกาสที่จะได้ตัว Yamaha AT900 บวก UR33 ไปใช้งานกันฟรีๆนะครับสำหรับน้องที่รอบที่แล้วเรา เสร็จเรื่องโซโล่กันเรียบร้อยนี่ก็คือได้ของรางวัลกันทุกท่านนะฮะเรียบร้อยน่าจะรับกันได้หมดทุกคนแล้วมั้งเห็นมีบอกมานะฮะ ก็ ของถึงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะได้รับไปใช้งานกันเรียบร้อยนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะประกาศไว้ก็แล้วกันสำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้ตัว Audio Interface นะฮะพร้อมไมโครโฟนนะฮะ ของ Yamaha UR33 เป็นชื่อเขาเฉยๆนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ Yamaha ของ Yamaha <laughs> เป็นของจีนนะฮะเอาไปใช้งานกันฟรีๆได้เลยนะครับส่งคลิปกันมาเยอะครับคลิปนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันที่7ให้เวลานานนิดนึงก็แล้วกันเนาะจบสิ้นเดือนนี้นะฮะจบสิ้นเดือน7นี้แหละ จบสิ้นเดือน7ก็ประมาณอันนี้มัน7 กรกฎาคมเนาะกรกฎาคมหมดวันที่31นะฮะ31 กรกฎาคมนะฮะสำหรับ การชิงรางวัลเจ้าตัวนี้นะฮะ จะทำอะไรก็ได้นะฮะร้องเพลงแสดงความสามารถ อะไรอื่นๆก็ได้หมดนะ มาแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับ เจ้า Yamaha UR33 บวกไมโครโฟน AT900 ไปใช้งานกันนะฮะโอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ